ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ พาคุณยายลงอาบน้ำขึ้นจาก น้ำเสร็จก็ เขาก็จะเดินกลับบ้านนะครับ นี่คุณยายทองพูนสวัสดีคุณแม่แม่นะครับวันนี้ก็ มาติดตามชมคลิปนี้นะครับ คุณยายก็จะเดินกลับบ้านแล้วครับผมก็ได้ไลฟ์สด ให้คุณแม่แม่ได้ดูได้ชมนะครับ วันนี้ก็ เป็นวัน พุธแล้วนะครับ ก็อีกไม่กี่วันจะถึงวันศุกร์ จะได้ทำการไลฟ์สดให้กับคุณยายนะครับ เพื่อเป็นการขายผลไม้ออนไลน์ ให้คุณยายได้ กินได้ทานครับ คุณยายก็จะเดินกลับบ้านแล้วครับ นี้ ครับ โอ้ยมาเล่นขี้โคลนยาย ล้างอย่างสะอาดแล้วเล่นขี้โคลนอีก ดูนะครับ ถูต้นไม้อีกแล้วครับ คัน เนื้อคันตัว น่าจะเป็นเหามากกว่านะครับ เหาเยอะ ดูเดินเมื่อกี้ได้เล่นโคลนได้นะครับ กี่ลืมดูเล่นโคลน คืนฝนตกนะครับ ครับสวัสดีสองท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองท่านวันนี้ก็ดูคุณยายได้ลง ทำการไลฟ์สด ให้ท่าน คุณแม่ ผู้ชมนะครับ ให้คุณยายเขาเดิน ได้ถูต้นไม้ครับ เมื่อกี้เดินมาก็ ลืมดูเล่นขี้โคลนไปเสียแล้วครับ ขอบคุณ ท่านที่ได้ติดตามชม คลิปนี้นะครับ อ๋อคุณหนูกุ๊กเหรอครับ สวัสดีคุณหนูกุ๊กเป็นยังไงครับสบายดีหรือเปล่า ครับ ครับเมื่อคืนก็ฝนตก สองวันติดต่อเนื่องกัน ครับ โอ้ย
ខាត់ទឹកណា
โอ้อมเตอมจะเก็บเฮ้ย
អូបាទបាទ
อืมกำลังเก็บเนาะเรียมจนเมียนเรียว่าง เดี๋ยวก็เอาไปให้
ครับ
สี่สิบเอ่อห้าสิบเก้าไร่
ครับ
อ่านมาหมดแล้ว ถูกไร่ละ
โอบัน
ถูกไร่ละสี่สิบบาท
อ๋อ
ก็รวมแล้วก็
เป็นที่มุติรามัย
ตึก ลมกีร พอดี แดงเนื้อก็ สองพันสามร้อยหกสิบบาท ใช่ไหม
ครับ
ได้อมอยู่ตัวโอ้ยเก็บคลาวไว้เดือนมันอยู่ตัวโนตะเสาะตะมุน อย่า ไปยายพอแล้วกลับบ้านกลับบ้าน เดี๋ยวจะรีบไป เอาเงินค่าน้ำให้เขา ไปไปไป เฮ้ย เดินไปโอ้พอแล้ว มึงมึง เฮ้ย
បានគ្រូជីទេ
ตัวทางเดินโจเดี๋ยวไอ้ นู่นเดินโจ ตีเนาะเงย
មុតិណាដល់តផក មុញ
จอดนั่นโต
នេះនោះ
ไอ้สูเลียงยางละอ้อจ้ะ
ញ៉ាល្អមកដល់ផកមុញទី
เก็บกันแล้วอย่าเก็บจนรู้ก็เลยไล่แต่ตู้เสรีเวียล เฮ้ย ครับวันนี้ก็ คุณยาย เดินเข้าหมู่บ้านครับ เขาไม่เดินไปบ้านเขานะครับมันก็จะเดิน หาสถานที่ ที่เคยเส้น พระกรรม ของช้างครับ
ខែទៅពងទៅណាឲ្យទៅ
ครับมีเพื่อนๆมาพูดคุยเมื่อกี้ ว่าคุณตาจะได้ไปเก็บเงินค่าน้ำ เข้านานะครับ ครับสวัสดีคุณหนูกุ๊กวันนี้ก็คุณยายจะเดินเข้าบ้านเสร็จแล้ว เข้าหมู่บ้านเขา เป็นการดูการชมก็วันศุกร์นี้คุณตาจะได้ทำการไลฟ์สดนะครับ เวลาแปดโมงครึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ออเดอร์ก็เตรียมพร้อมไปหมดแล้วนะครับ ก็สองตายายทำการไลฟ์สด นะครับ วัวเดินตามหลัง ลูก วัวเดินตามหลังเลยกลัว กลัววัว เฮ้ยไป เฮ้ ไปไปไป ครับนี่จะไปบ้านเขานะครับ ก็ ทุกครั้งก็เดินเข้า แล้วก็เดินไปยังไง ก็เดินอย่างนี้เลยครับ นี่ก็เป็นที่ศิลปกรรมของคุณยายครับ ตรงนี้ครับ มี ช้าง ปั้นปูนครับ คุณยายก็จะไป บ้านของ ปู่ นะครับ ครับสวัสดีทั้งสองท่านวันนี้ก็ เย็นนี้ก็ มีการไลฟ์สดให้ท่านผู้ชม ก็มี ลูกกุ๊กคนเดียวเนาะอันนี้ มาชมติดตามชม ครับ ฝนตกแล้วยาย ฮะ วิ่งเปรยๆ นี่บ้านคุณพ่อ ของคุณตาครับนั่งอยู่ มาทุกครั้ง เขาจะมาอย่างนี้เลยครับ คุณพ่อเคยให้กินผลไม้ออนไลน์นะครับก็ผลไม้ที่
โอ้ไม่เสียเอากำลังไป
กินขนุนครับ
ตึกซีน่ะ
กินขนุนที่
ราชี
นี่
เอา
น้องชายครับเนี่ยเขามาจากชลบุรีนะครับ เออเพิ่งกมาดูพ่อที่นั่งอยู่ นี่ครับ แกก็อายุเก้าสิบกว่าแล้วครับ ตอนนี้
เราตุก
เบิกมือขึ้น
เป็นวันเบิร์
YouTube YouTube
เหมือนนะ ยังได้
เตรียมต้นเสา ตุ่มคลัง
เรื่องก็เซ็ง
YouTube เคี้ยวไม่ค่อยได้ครับ <laughs> เคี้ยวไม่ค่อยได้จะคายออกแล้วครับดูครับ เคี้ยวไม่ค่อยได้ครับดูครับ เคี้ยวไม่ได้ครับ ไม่มีฟัน เจนเสาตุ้ม ยายกินเยอะๆเพราะว่า กินเยอะไม่ได้ยาย กินแล้วติดคอ เที่ยวไม่ได้ ไม่มีฟัน ฝนตกแล้วแปะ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  กินช้า เก็บเก็บเก็บ เก็บเร็ว
เออซีเต็ม
ซีมมาซีมเปียเวียมดัก ในขณะที่กระ นี่มานี่ให้จุยเกีย จริง
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ก็หกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง เลขอันกิตเมียนใจมามุย
ที่นาใบตัวเจ้าแม่
เรียวตีไว้
ใบตัว
โอ้ย
ที่ไม่
ตียุย ตีเลยโอ้ยเหรอ
ที่เลขเจ็ดหนึ่ง
ฮะ
เจ็ดหนึ่งสี่เก้า
เจ็ดหนึ่ง
หกหนึ่งหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
อืม
แกได้เยอะเลยซึ่งมันโตปรับผล เลยได้ลวกพลิก
เคยบานเลย
อีเลยจะได้ชุบ ที่บ้านเราสมมติมื่นได้
ส่งนี้เนาะ
เออ
โอ้
เยอะ
จะมือเอาเลข
นี่เนี่ยเราดูจะได้ก็ไม่ได้ ลวกฟองนี่ฟองนี่บาท
มันต้องมีตัว
ไปไปไป เราเก็บสตางค์คาตึกกี่พ่อง
ลากกันเป็นบาท
เอ๊ะ อนุเวศ
เป็นได้
นอลกินเคยเมราหมกเก็บ
ด้าน
สวัสดีครับลุกๆวันนี้ก็แค่นี้ก่อนคุณยายจะ
นำมารวยเจีย
เข้าบ้านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แค่นี้ก่อน
จะมีประมาณเขา
ฮะ
เรื่องที่ไทย
เฮ้ย ไปไป เราก